คุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาแนะนำหนังสือนะครับมีอยู่สี่เล่มนะครับมันเกี่ยวกับการจัดบ้านโดยตรงนะครับคุณผู้ฟังครับคือผมเองเนี่ยนะฮะไม่เชื่อมาก่อนเลยว่าไอ้การจัดบ้านเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่นะครับผมเนี่ยเป็นคนที่จัดห้องได้รกมากอ่ะคือจัดวันนี้พรุ่งนี้รกแล้วครับสามเล่มเนี้ยเป็นของคุณคนโดมาริเอะครับเป็นผู้หญิงนะครับเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการจัดบ้านครับก็คือจะพูดถึงเกี่ยวกับลำดับวิธีการจัดของตู้เสื้อผ้าเก็บยังไงนะครับไม้แขวนผ้าแขวนยังไงการทิ้งของหนังสือเนี่ยนะฮะทิ้งยังไงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วที่ผมทึ่งมากอ่ะคือเล่มนี้ฮะ เขาพูดถึงวิธีการพับผ้าคุณผู้ชม การพับผ้านะฮะดูเหมือนง่ายไม่ใช่นะครับมันเป็นศาสตร์นะครับผมลองพับตามเขาแล้วเนี่ยสมมติว่าเรามีลังลังหนึ่งอ่ะพับผ้าใส่จนเต็มอ่ะถ้าพับตามเขาอ่ะโหเหลือพื้นที่เยอะเลยนะฮะไม่ต้องซื้อลังใหม่นะครับลองไปหาซื้ออ่านกันได้นะครับโดยส่วนมากก็จะแนะนำวิธีการเก็บของนะครับอย่างเป็นรูปธรรมมากกว่านะครับส่วนเล่มนี้ สุดยอดนะครับของคุณซาซากิฟูมิโอะนะครับเล่มนี้ค่อนข้างจะเป็นปรัชญานิดหน่อยนะครับเป็นการจัดห้องสไตล์มินิมอลนะครับ ได้พูดถึงเรื่องการทิ้งของทิ้งของที่ทิ้งได้โดยยากครับสอนวิธีการทำใจสอนวิธีการเปรียบเลยสอนแนวความคิดนะครับในนี้ก็จะมีคำคมมากมายนะครับเจ้าตัวเนี่ยรู้สึกว่าจะทิ้งของมูลค่ามหาศาลนะครับเขาบอกว่าทีวีเขาเนี่ยซื้อมา หนึ่งหมื่น นะเขาขายมือสองในราคา หนึ่งพัน สมมติงี้กันคร่าวๆนะเขาก็บอกว่าเหมือนการทิ้งของเนี่ยนะฮะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นผมก็งงๆนะว่ามันเป็นยังไงมีความสุขคือการมีข้าวของน่าจะมีความสุขมากกว่าผมลองทำแล้วนะครับเออมันก็จริงนะก็บอกว่าเนี่ยมันมีสมาธิเพิ่มขึ้นหมายความว่าถ้าเกิดเราอยู่ในห้องที่มีของเยอะเนี่ยนะข้าวของมันจะคอยดึงสมาธิเราไปครับแล้วก็ฝุ่นก็จะเยอะเสียเวลาจัดเก็บมากมายนะครับเปลืองเวลาอ๋อมันเป็นผลต่อเนื่องกันแล้วที่ผมชอบมากแล้วคาดไม่ถึงนะครับก็คือว่าก็บอกว่าไอ้แผ่นโปสเตอร์ฮะที่มันมีข้อความอะเอาให้หมด ข้อความในแผ่นโปสเตอร์หรือว่าพวกที่สติ๊กเกอร์ต่างๆที่อยู่ในห้องเราอะ มันรบกวนสายตาเราทำให้เราขาดสมาธิโอ้โหผมเออผมก็ว่ามันจริงนะนะฮะแล้วก็มีเรื่องนี้ก็จะมีคำคมนะฮะสอดแทรกมากมายนะฮะยกตัวอย่างเนี่ยผมชอบมากคำนี้ เขาบอกว่า ในภาษาพื้นเมืองของชาวอเมริกันนะครับมีคำว่า vertigo นะครับซึ่งแปลว่ากินคนหมายถึงความต้องการเกินความจำเป็นซึ่งกลืนกินแม้กระทั่งความเป็นมนุษย์โอ้โหคุณผู้ฟัง มันคมมากๆนะครับเนี่ย คุณผู้ชมก็ลองดูด้วยกันนะฮะมีเล่มนี้นะครับแล้วก็ ของคนโดมาเรอีกสามเล่ม ลองซื้อหากันได้ผมว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนทุกท่านจงฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ